โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีดัดสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง DEER ZONE X ทู นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Roblox Map Food Blox Blox Fruits นะครับผมโอ้โห โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำคลิปเอ้ยไม่ใช่แต่วันนี้เราจะมาสอนหาดาบโอเด้งคู่แบบนี้กันนะครับผมคนดูที่น่ารักทุกๆคนชาว Deer Zone นะครับผมวิธีการทำขั้นตอนทำดาบคู่โอเด้งแบบนี้ไม่ยากมากนะครับผมแต่ก็โอ้โหก็ใช้เวลาอยู่นะเออมันต้องแบบใช้ดวงแล้วก็ต้องใช้แบบวันเวลาในการทำนะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนทำกันเลยดีกว่าผมว่ามีเงื่อนไขในการทำดาบคู่โอเด้งยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทำ quest กันเลยดีกว่าครับผมคนดูเจอกันโอเคครับผมอันดับแรกนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งทำใหม่นะครับผมก็ขอแนะนำนะครับให้ทุกคนครับมาคุยกับบอท เอ็น พี ซี จากตรงแมนชั่นมาด้านหลังนะครับตรงนี้อ่าให้ทุกคนนะผมแนะนำนะครับว่ามาเดินตรงนี้มาคุยกับบอทตัวนี้นะครับอ่าเราคุยกับเขาไปนะครับผมอ่านะมันก็จะเปิดประตูให้เรานะครับแต่ว่าอันนี้ผมคุยให้แล้วอ่าประตูอันนี้ก็คืออะไรนะครับอ่าแนะนำนะครับเมื่อเราเดินมาจากตรงนี้ใช่ไหม อ่านะครับคนก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับผมเดินมาเลยเดินตามผมมาเลยนะคนดู แล้วทุกคนจะเห็นกับประตูเล่มนี้ผมหรือว่าประตูบานนี้นะครับให้เราเข้ามาในข้างในนะครับมันก็จะมีกับวิหารอ่าหรือว่าโบสถ์อย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือเป็นโบสถ์เลยนะ อ่ามันก็จะมีทางด้านซ้ายนะผมของเราก็จะเป็น quest ของดาบทูชิตะแล้วก็ด้านขวาของเราก็จะเป็น quest ของดาบยามะวันนี้ผมก็จะมาบอกทั้งสอง quest แล้วผมว่าสอง quest เนี่ยมาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มจากทูชิตะกันเลยทุกครับเพราะว่ามันง่ายสุดเลยนะครับ อันดับแรกนะผมทูชิตะนะครับ อ่า ทูชิตะเนี่ยก็คือดาบเล่มนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูกัน อ่าอันนี้ อ่ะอันนี้ นะครับทูชิตะนะครับก็จะเป็นดาบเล่มนี้ยามะยามะของเราก็จะเป็นดาบเล่มนี้นะครับ อ่ะ โอเค ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าฟังนะครับอย่างแรกที่คือคุณต้องมีเลยก็คือหนึ่ง ดาบยามะกับทูชิตะต้อง level mastery สี่ร้อยเท่านั้นถึงจะทำ quest ดาบทูชิตะกับยามะได้นะครับผม สอง คือคุณต้องทำ quest อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยให้เสร็จนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำ ทูชิตะกันก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้งงเนาะ อ่า quest แรกของทูชิตะนะผมผมทำไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะว่าทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง อ่าอันดับแรกนะผมนะผมจะขอ warp ไปที่ไอเกาะก่อนนะ แป๊บนึง อ่ะผมขอ warp ไปที่เกาะปราสาทก่อนนะครับไม่เรียกว่าไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเกาะอะไร อ่ะโอเคนะครับเมื่อเรามาเกาะนี้ผมให้แนะนำนะครับ ให้ทุกคนนะครับเดินมา เดินไปเลยนะครับเดินไปคุย อันนี้เป็น quest แรกนะเออเดี๋ยวทุกคนงงกัน quest แรกของทูชิตะอันดับแรกผมให้ทุกคนนะครับมาคุยกับอ่า เอ็น พี ซี ขายเรือตัวนี้ครับให้ทุกคนกดไปที่กดพูดคุยนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับก็มาตรงคำว่าต่อไปนะครับ ต่อไปแล้วมันก็จะมีคำว่าอ่าตรงนี้นะผมเขียนว่า อะไรเพดอมเพดอมมันสักอย่างฮะสำหรับใครที่งงเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับก็เพดอมเพดอมนะเออประมาณนี้ให้ทุกคนนะผมทำที่เกาะปราสาทนะผมแล้วก็ทำไปที่ อ่าเกาะอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นเกาะเริ่มต้นนะผมก็คือเกาะที่เรามาโลกสามนะฮะแล้วก็เป็นเกาะ อ่าเกาะอะไรวะผมลืมละเออแต่ก็ประมาณสามเกาะนะครับผมที่เราจะทำ quest นะเออ ครับผมสำหรับ quest ที่สองของทูชิตะนะผมก็คือเป็นเคส เป็น quest เออถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับเพราะว่าเราพูดเร็วนะครับพูดช้ามันก็จะแบบอืดๆหน่อยนะ อ่ะเมื่อเราจะทำ quest ที่สองของทูชิตะผมก็คือเขาจะให้เราเนี่ยมาปกป้องปราสาทนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอ่า เขาเรียกว่า ยังไงอ่ะ มันจะมีเหมือนว่าอ่าโจรสลัดนะครับบุกมาที่ปราสาทแห่งนี้เราต้องปกป้องนะครับ อ่าเราก็จะได้เป็นอัญมณีสีแดงอันหนึ่งมานะครับแต่ว่าผมใช้ไปแล้วดิ เอออันนี้อันนี้อันนี้เอออัญมณีนะครับเราก็จะได้มาประมาณหนึ่งอันนะแล้วก็ไอ quest ไอท่าเรือด้วยหนึ่งอันก็เป็นสองอันใช่ไหม quest ที่สามของร้านนะผมก็คือ quest บิ๊กมัมนะผมเราต้องฆ่าบิ๊กมัมนะครับก็คือเอาง่ายๆอ่ะเราอ่ะไปตีบิ๊กมัมแต่เราห้ามตายจากบิ๊กมัมนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันจะ fail นะครับแต่ว่าภารกิจก็ไม่ล้มเลิกนะครับก็จะเป็นทำต่อได้นะครับแต่ว่า เราต้องฆ่าบิ๊กมัมพอเราฆ่าบิ๊กมัมเสร็จเราก็จะไปที่สวรรค์เดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างก็คือคลิปของผมนั่นแหละไปไปดูกัน โอเคครับผมมาครับเมื่อเราทำภารกิจดาบทูชิตะนะผมเมื่อทำครบไปแล้วสอง quest นะครับเราก็จะมาทำที่ quest ที่สามก็คือเราจะไปตีบิ๊กมัมนะครับผมเมื่อเราตีบิ๊กมัมให้ตายนะครับผม อ่าเราตีบิ๊กมัมให้ตายใช่ไหมครับเราก็จะส่งถูกขึ้นมาที่สวรรค์นะครับผมแล้วเราก็จะมาทำ quest จุดคบเพลิงสามอันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราดูนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างผมแนะนำให้ใช้เป็นผลพานะครับผมแล้วก็ใช้เป็นดาบทูชิตะหรือว่ายามาเท่านั้นนะครับผมหรือดาบอื่นใช้ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิด ข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาจุดคบเพลิงกันดีกว่านะผมว่าเอ่อมาเสกลูกกระจอกทั้งหลายของพวกเกาะสวรรค์นะครับเมื่อเราเสกเสร็จแล้วก็วิ่งออกมานะครับแล้วเราก็กด skill C อ่า skill skill Z นะครับขออภัยนะครับอ่า อ่าแล้วเราก็เปิด หาคิดสังเกตนะครับแล้วก็ไล่ไล่ตีมอนพวกกระจอกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม อ่ะ เราตีมอนไหมครับตีมอนไปเลยนะครับเราไม่ต้องสนใจอะไรมันนะครับ อ่ะแล้วก็กลับมาที่ร่างพระนะครับเราก็มาจุดคบเพลิงที่สองตรงนี้นะครับผมคนดู โป้มนะครับผมแล้วก็เดินหนีออกมานะครับแล้วเราก็แปลงร่างพระนะครับแล้วก็ฟันลูกกระจอกเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มาที่คบเพลิงสุดท้ายผมก็จะเป็นคบเพลิงอันนี้นะครับอ่าคบเพลิงที่สามผมมันก็จะเจอกับบอสด้วยนะผมเป็นบอสของเกาะนี้ผมก็แนะนำให้ทุกคนค่อยๆตีค่อยๆระวังกันด้วยนะครับผมแล้วก็ แบมออกมาแล้วแล้วก็หนีครับผมเห็นไหมเห็นไหมเราก็จะเจอกับบอสแสงนะครับ ขออนุญาตหนีมาก่อนนะ ฟันครับฟันครับฟัน ฟันเลย โอเคครับผมเมื่อเราฟันเสร็จนะครับ เราก็จะได้ส่งกลับไปที่ประตูสวรรค์ของเรานั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเคนะผม quest ของอ่าทูชิตะนะครับ ก็จะมีสาม quest แล้วเราก็จะได้มาเป็นสามเพชรแดงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู quest ของทูชิตะกันบ้างดีกว่าครับ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดู quest ของยามะกันบ้างดีกว่านะครับ ว่า quest ยามะของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง Let's go โอเคครับผมนะครับ เราก็จะมาดูในทางด้านของ quest ยามะกันบ้างนะครับผม quest ยามะนี่ผมขอบอกก่อนนะครับ ว่ามันอาจจะยากนิดนึงครับผมสำหรับใครที่อ่าหัดเล่นนะครับ ก็ขอแนะนำว่า ใครจะเล่นยามะเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นผลดอนะผมผลดอนะครับ ไม่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผลดอจริงก็แนะนำให้เพื่อนพาไปเกาะได้ตามเกาะเกาะ โอเคผม quest แรกของยามะเลยก็คือหนึ่งเมื่อคุณมารับ quest ใช่ไหม อ่า เขาน่ะจะให้เราอะ ไปให้มอนตีนะผมก็คือให้เราเดินมาตรงนี้ อ่าเดินมานะครับ มันก็จะเป็นมอนนะครับ เกิดอยู่แถวนี้แหละ เออเออตรงนั้นแหละเห็นไหมไอมอนตัวเนี้ยไอมอนพวกเนี้ยเขาก็จะให้เรามาให้โดนมอนตีนะครับ แล้วเราก็ตายแค่นั้นแหละมอน ตีแล้วเราก็ได้ตาย แล้วเราก็จะได้เพชร อันนี้เป็นหนึ่งก็คือเป็น สี่เพชรแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้คือเรามีสี่เพชรแล้วนะ ทุกคนไม่ไม่งงนะครับ <laughs> ผมก็อธิบายเข้าที่ผมจะพูดได้นะครับ มาเมื่อเราทำ quest ที่เสร็จนะผม quest ที่สองของเราก็คือ อันนี้เริ่มยากขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามัน อ่า มันก็ดูจะยากๆหน่อยนะ อ่า มันก็ ฟังก่อนนะครับ quest ที่สองของเรานะผมก็คือประมาณว่าเขาจะให้เรารับ quest เนี่ย แล้วหมอกจะลงหน้าจอครับ พอหมอกลงหน้าจอเนี่ย เราจะทำให้การสายตาเราอะเห็นยากนะครับ แต่ใครตาดีแต่ก็โอเคนะครับ ใครตาไม่ดีตาเบลอๆเนี่ยก็โอ้โหแนะนำให้เพื่อนมาช่วยหน่อยก็ดีนะครับ ก็คือ quest เนี้ยเขาจะทำให้เกี่ยวกับว่า หมอกลง เราต้องไปตามเกาะทุกเกาะนะครับ ฟังนะครับ ทุกเกาะของ map นะครับ map โลกสามนะครับ ทุกคนนะครับ ก็คือแบบว่ามอนอะ มอนนะครับ มันจะมีจุดม่วงๆขึ้นตามตัวนะครับ แปลว่านั่นแหละ เราต้องตีนะครับ ทุกเกาะนะครับ ทุกตัวอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ถ้าเหลือแม้แต่ตัวเดียวก็คือภารกิจ fail นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อ่าอาจจะมีคนถามมานะครับ ว่าเออพี่ครับพี่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเจอมอนเนี่ย แต่ว่าเราตีไม่ครบเนี่ยจะเป็นอะไรไหมก็ภารกิจจะไม่ผ่านนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเช็คดีๆทุกเกาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวละครมอนที่ไม่มีจุดม่วงๆขึ้นตัวนะครับ ก็อย่าไปตีนะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวนะ เอาที่มันมีเจ็บจุดม่วงขึ้นตัวนั่นโอเคนะครับ อ่าอ่าภารกิจนี้ทุกคนพอจะเข้าใจนะเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพตามคลิปไปด้วยนะครับให้ทุกคนแบบอ่าโอเคนะครับเข้าใจนะเออแบบทำไงบ้างเพราะว่าพอเราไปทุกเกาะเสร็จนะผมอ่าเราก็จะได้มาไอ้ quest เมื่อกี้เราก็จะได้มาเป็นหนึ่งอันเป็นห้าอันนะผมเอาโอเคผมต่อไปนะครับก็จะเป็น quest สุดท้ายของดาบยามานะผมก็คือเราต้องไปที่เกาะอะไรวะเกาะที่มีโครงกระดูกอะอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอหรือว่าขึ้นรูปให้ดูนะผมก็เกาะที่เป็นกระดูกก็จะเป็น เกาะแบบนี้นะครับผม โอเค นะครับ แล้วเราก็มาอีกทีนะผมไปที่ตรง อ่าบ้านสุสานนะผมก็คือเข้าไปนะแล้วก็จะเจอกับมอน เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะผมเป็นเกี่ยวกับลุงลุงหนวดนั่นแหละเออ เมื่อเราเข้าไปนะผมเราต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือ bone นะผม bone คืออะไรก็คือเศษกระดูกของ bone นะครับก็คือเราต้องเอาเศษกระดูกนะไป process เพื่อเอามาแลกเป็นลูกไฟนะผมลูกไฟคืออะไรลูกไฟคือเกี่ยวกับว่า อ่าเราจะเอาลูกไฟเนี้ยไปเสกมอนนะผมหรือว่าเสกบอสเคียวนะครับบอสเคียวก็คือเป็นบอส quest สุดท้ายของดาบยามะนั่นเองครับเมื่อเราได้ลูกไฟเนี่ยโอกาส drop ลูกไฟมันจะออกยากนะผมผมสุ่มไปประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบไม่ออก ผมต้องให้รุ่นพี่ผมมาช่วยนะผมแต่ผมจะแปะ warp รุ่นพี่ให้นะครับพอดีว่ามันหาสาวนะมันแต่นี้มันเครียดนะผมแต่หาสาวให้มันหน่อยนะครับอ่ะนะครับรุ่นพี่ผมเองนะครับแปะลิงก์เฟซให้แล้วนะแปะรูปให้แล้วนะเออไปหาเอาเองนะไปหาจีบนะเอาสาวๆสวยๆนะผู้ชายไม่เอานะ <laughs> เออหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะพี่ชายเออโอเคครับผมก็คือเราจะเอาลูกไฟเนี่ยมา spawn บอสนะผมแล้วก็เราอันดับแรกเลยฟังดีๆนะครับทุกคน เราตีบอสแต่ไม่ต้องตีนะครับ อันนี้คือผมบอกเลยไม่ต้องตีบอสครับให้บอสตีเรา เพราะว่ามันไม่เหมือนกับ quest บิ๊กมัมนะบิ๊กมัมคือเราต้องฆ่าแต่ว่าบอสเคียวเนี่ยให้ปล่อยให้เขาตีเราเลย อ่ะโอเค เมื่อเราตายแล้วใช่ไหมเราก็จะลงไปที่นรกครับผมมันก็จะเป็น quest สุดท้ายที่เราจะเอ้ยไม่ใช่ quest สุดท้ายดิคืออะไรไงเป็นภารกิจที่เราต้องทำในนรกนะผมก็เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูนะครับผมคนดูเจอกันดูเลย เอาละครับผมอ่าขั้นตอนนี้นะครับเมื่อเราได้ลูกไฟมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาอ่าเขาเรียกว่ามานรกนะครับผม ขั้นตอนนะครับแล้วก็คือเรา spawn บอสใช่ไหมเราก็จะมา อ่าให้บอสฆ่าเรานะครับได้ทำการ ให้บอสเคียวตีเรานะครับเราก็จะ warp มาที่นรก และวิธีการทำ quest นะแล้วก็คือเราต้องมาจุดคบเพลิงครับผมอันนี้เป็นคลิปย่อนะเออเป็นว่าแบบว่า คลิปผมอัดล่วงหน้าก่อนที่ผมจะได้ยามานะเออ มาเดี๋ยวเรามาจุดคบเพลิงกันดีกว่าครับให้การตอนแรกเรากด E นะเพื่อ spawn พวกนี้มานะครับแล้วก็กดอันนี้ไปใช้ครับ เราห้ามตายเด็ดขาดนะ เชี่ยกูจะตาย ฮะแล้วก็เปิดฮาคิไปด้วยนะ แล้วก็ตีแล้วแล้วก็หลบหลบหลบตีตีหลบหลบตีตีหลบหลบอ่ะ ห้ามตายนะ ถ้าตายเดี๋ยว quest จะหลุด มั้ง เออ อ่ะโอเคนะครับเมื่อเมื่อกี้เราได้ทำการจุดคบเพลิงอันที่หนึ่งไปแล้วเราก็มาจุดอันที่สองต่อเลยนะครับ อันที่สองก็ได้อยู่ตรงนี้ครับผมเราห้ามใช้ผลพาในการแปลงร่างนะเพราะว่าเดี๋ยวเรามันจะแปลงไม่ได้นะครับเอ้ยมันจะจุดคบเพลิงไม่ได้นะ แล้วก็กดป้างโอเคครับแล้วก็เดินหนีมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ฮาคิสังเกตเราฟันเข้าไปครับ เออทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสามคบเพลิง อ่าอย่างนี้ครับ แล้วก็แปลงร่างกลับคืนแล้วอันนี้ผม มันก็จะเจอกับบอสนะครับก็คือการ spawn ครั้งสุดท้าย เราถอยไปก่อนครับแล้วก็ใช้ยามะหรือว่าซูชิตะตีเท่านั้นนะครับผมไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะเราก็ตีเข้าไปครับ ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยนะครับง่ายๆครับบอกเลย โอเคครับผมเมื่อมันตายนะครับ มันก็จะ warp ให้เรานะไปในประตูนี้เราแล้วก็กด warp เข้าไปเลย โอเคนะคลิปก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือน quest บิ๊กมัมเป๊ะเลยนะผมแต่ว่าแค่เรานะครับ เปลี่ยนจากขึ้นสวรรค์เป็นนรกแทนนะครับอ่าโอเค เมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับผม เราทำ quest เสร็จแล้ว เราจะรวบรวมอัญมณีนะผมเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรารวบรวมอัญมณีเลยนะผมเจอกัน เราได้เข้าไปนะผมมันก็จะเจอกับการที่เราเนี่ยจะเอาอัญมณีทั้งหกอันเนี่ยมารวบรวมไว้ตรงกลางนะครับ อ่า ก็คือ อ่า ใครได้ ใครที่ทำ quest อ่ะ ของทูชิตะหรือว่ายามาครบแล้วน่ะ เราจะได้อัญมณีเป็นทั้งหมดหกอันนะผม แล้วก็กลับเป็นร่างปกติกัน โอเคครับ นะมาตรงกลางนะครับ กด E ไปเลยครับผม แล้วเราก็จะได้เอาอัญมณีทั้งหกเม็ดน่ะ มารวบรวมตรงกลางไว้นะครับ แล้วประตูมันก็จะเปิดนะ อ่า พอประตูเปิดเงี้ย คือเราจะตีกับอีบอสตัวหนึ่งครับผม ก็คือเป็นบอส quest สุดท้ายนะครับ แล้วก็คือห้ามตายแบบง่ายๆเลยนะครับ เราต้องใช้ดาบทูจิตะหรือว่ายามาทนะผมเพื่อในการโจมตีมันนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆช่วยนะครับผมก็คือพี่เบสนะครับกับตังนะครับผมเป็นอ่าเพื่อนพวกเรานั่นเองนะครับ เราห้ามตายนะครับ ตายนี่แย่เลยนะบอกเลย น่านะครับผม ปัจจุบันนะครับผมเราก็ได้บอสมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เป็นดาบยามะหรือว่าดาบโอเด้งมาสองอันแบบนี้แล้วนะครับผม โอ้โหโคตรเจ๋งเลยครับคนดูดีนะเนี่ยผมเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ดาบแบบนี้ผมก็ทำตามแบบที่ผมสอนเลยนะผมแบบเลยได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะสำหรับใครที่แบบอ่ายังไม่อยากจะออกหรือว่าอยากจะ test ดาบก็ลองก่อนได้นะเพราะจะมีไอ้พวกโครงกระดูกโง่ๆครับ ออกมาโจมตีเรานะครับ ขออนุญาตหนีเลย นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราให้ดูดาบกันนะครับนี่ครับถ้าเราไม่เปิดฮาคินะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดาบสุดโก้ผมแล้วก็เปิดฮาคิ เป้าโอ้โห เท่มากเลยครับผมเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะมารีวิว skill mastery ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับหรือว่าคลิปแนว Roblox ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง DEERZONE X ทู X ทู ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นคลิปกำลังใจในการทำคลิป Roblox ครั้งต่อไปสวัสดีครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยากให้ผมทำกีตาร์บูมเมื่อไหร่เดี๋ยวมาทำให้นะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ